สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พี่ปูนะครับเดินทางมาจากที่ไหนครับพี่
มาจากเอ่อซอยวัดเทวสุนทรค่ะ
อ่าครับมาใช้บริการรถบ้านซันนี่กรุ๊ปเนี่ยเป็นรถอะไรครับพี่
เป็นวีโก้โตโยต้าวีโก้ค่ะ
เป็นวีโก้นะครับอ่าไม่สคือพี่ได้เคยไปจัดไฟแนนซ์ที่อื่นมาแล้วใช่ไหมครับพี่
เคยแล้วค่ะ
เคยแล้วไฟแนนซ์ผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ผ่านแล้วเรียบร้อย
อ่าทำไมถึงมาเลือกซื้อรถกับผมอะครับพี่
ก็เพื่อนแนะนำมาอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็เลย
ออกไปหลายคันแล้ว
ใช่
อ่า
ก็เลยลองมาสอบถามที่นี่ดีที่นี่บริการดี ก็เลยตัดสินใจที่จะมาออกรถที่นี่
อ่า ครับ มาดูรถปุ๊บเซ็นไฟแนนซ์เลยนะครับ
ค่ะ
ผลทราบไวไหมครับพี่
ไวมากเลย
อ่ารับรถเลยนะครับใช่ไหมครับ
รับรถเลย
ก็คือรถเราเนี่ยดูแลหลังการขายมีอะไรบ้างครับพี่ฝากบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ก็อะไรอะ
มีเครื่อง
มีเครื่องแล้วก็มีประกันไมค์
อ่า
ถ้ามีปัญหาก็
เครื่องและเกียร์ให้นะครับหกเดือนหรือไม่หนึ่งหมื่นกิโลนะครับ
ค่ะ
พนักงานดูแลต้อนรับพี่เป็นไงบ้างครับตั้งแต่วันแรกเข้ามาครับพี่
ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากเลย เหมือนครอบครัว
อ่า เหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่รับรถคันนี้ไปนะครับถ้ามีเพื่อนหรือญาติในที่ทำงานจะออกก็ฝากแนะนำพี่ปูด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้รับรถคันนี้ก็ขอให้เฮงรวยๆนะครับมีความสุขนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ